สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คนเลี้ยงควายนะครับ มื้อนี้ คลิปนี้ก็บ่ได้มาเว้าเรื่อง ควายเด้อครับ พอดีว่ามื้อเช้า ไปรับน้องนะครับ ออกไปรับน้องตั้งแต่ประมาณช่วง6 โมง ก็ มีหมาครับ มีหมามันแล่นมันเล่นกันนะครับ อยู่ข้างทาง มันเล่นหยอกกันแล้วก็ทีนี้มัน ก็กลับแบบมันแล่นแล้วก็มันแบบ กลับมา ออกมาในทางก็คือตัดหน้ารถนะครับ ตัดหน้ารถผมมื้อเช้าครับ นี่ครับ ก็เลย นี่ครับได้แผลมาแบบนี้ครับ อุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุที่เราแบบบางเทื่อเราก็คาดบ่ถึงครับ มันก็ จักสิว่าจั่งใดนะครับ อุบัติเหตุเราก็ระวังอยู่ แต่ว่าบางเทื่อหมามันเล่นกัน มันก็แบบว่าบ่ได้สนใจรถว่าสิมารึบ่มา มันแล่น ตัดมาเลยครับ ตัดมาก็ชนตั่ว ผมเบรกบ่ทันเนาะ ก็ขับบ่ได้เร็วดอกครับ แต่ว่ามันเบรกบ่ทัน มันตัดหน้ากระชั้นชิดแรงนะครับ แล้วก็หมาก็จักเป็นจั่งใด เห็นเจ็บอยู่แต่ผมก็บ่ได้จอดลง เพราะว่าผมก็ฟ้าวคือกัน บ่ได้จอดเบิ่ง แบบนี้ก็จักสิเอาผิดจั่งใดเนาะครับ หรือว่าสิเอาผิดจักกับเจ้าของหมารึจั่งใดผมก็บ่มั่นใจ แต่ว่าผมก็พอดีผมก็เฮ็ดประกันไว้อยู่ครับ ประกันชั้นหนึ่งอยู่ แต่ว่า ก็สิเสียค่า excess นี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่มีคู่กรณีนะครับ ผมก็บ่ได้ไปหาเจ้าของหมาหรือว่าอิหยัง ก็บ่อยากให้ เรื่องมันแบบอิหยังปานใด เพราะว่าหมาก็เจ็บก็เหลือโตนหมา หมาก็เหลือโตนครับ หมาก็เหลือโตนคือกัน เพราะว่าเจ้าของก็เลี้ยงหมาคือกัน ก็เลยแบบ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลย เอ้า หมาก็ มันก็แล่นหนีนะครับ ผมก็บ่ได้จอด ณ ตอนนั้น มันก็แล่นหนีไป มันแล่นไปไสก็บ่รู้ ผมแนมบ่เห็นคือกัน เพราะว่า บ่ได้จอดเบิ่ง แล้วก็ ขับออกไปไกลแล้วนะครับ ก็ฟ้าวไปรับน้องนำจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็สิมาเว้าเรื่องประกันนะครับ พอดีผมเฮ็ดประกันไว้เป็นประกันของ เป็นโบรกเกอร์ น่าจะเป็นโบรกเกอร์หรือเป็นบริษัทที่เพิ่นรับนี่ล่ะครับ เป็นของ รู้ใจ.com นะครับ มันเป็นประกันออนไลน์นะครับ ก็เลยสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่ามันดีรึบ่ดีจั่งใดนะครับ เฮ็ดไว้ ถามว่าเฮ็ดประกันไว้ก็ดีครับ เพราะว่านี่ครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้นะครับ เราก็สามารถสิเคลมได้ ให้เบิ่งแผลเด้อครับ นี่ครับ เบิ่งแผล แผลก็นี่ครับ ก็สิได้สงสัยสิได้เปลี่ยนทั้งชุดแหละครับ กระจังหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกผมก็แตกนะครับ ก็มีหม้องป้ายทะเบียนก็หลุดคือกัน ก็แตกคือกันนะครับ ก็คือเฮ็ดประกันของรู้ใจนี่ครับ ของผมนี่เป็น Civic นะครับ ปี 2013 นี่ เสียเบี้ยอยู่ประมาณ ปีละ 13,000 ครับ ปีละ 13,000 แล้วก็ เป็นแบบ ระบุคนขับ คือคนขับผมคนหนึ่งจั่งซี้ ผมระบุคนขับคนหนึ่ง เบี้ยมันก็จะถูกลงนะครับ ถ้าเราบ่ระบุคนขับมันก็สิเบี้ยมันก็สิแพงขึ้น บัดนี้ ส่วนรายละเอียดนี่ครับ เรื่องค่าดอกค่าเบี้ยประกันค่าหยังนี่มันขึ้นอยู่กับคนขับหลายอย่างครับ ตัวนั้นถ้าผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับ แต่ว่าผมสิใส่ลิงก์ไว้ให้ นะครับ ปีที่ 2 แล้วครับที่ผมเคลมติดต่อกันเลย ปีกายก็เคลม ปีกายรู้สึกว่าไปชนเสานี่แหละครับ ก็บ่มีคู่กรณีกันก็จ่ายไป มันมีค่าเสียหายส่วนแรกอิหยังเพิ่น excess อิหยังนี่แหละครับ ก็1,000ผมก็เลย มันบ่มี ถ้าบ่มีคู่กรณีนี่เราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ว่าก็ถือว่า มันก็ช่วยเราได้หลายครับ ถ้าแม่นเราบ่ได้เฮ็ดประกันเราก็ อาจสิค่าซ่อมค่าหยังมันอาจสิแพงนะครับ มันก็คือการลดความเสี่ยงของเรานะครับ ถ้าพอมีทุนก็เฮ็ดไว้ก็ดีนะครับ ส่วนการเคลมเด้อครับ คือผมชนมื้อนี้ผมก็แจ้งเคลมเลยนะครับ ก็บ่ยากครับบ่ยาก เราโทรไป เราบ่ได้โทรไปครับ คือเรามีแอป คือรู้ใจเพิ่นสิมีแอปให้อยู่แล้วครับ เราก็โหลดไว้ โหลดไว้ในเครื่องมือถือเรา แล้วก็ เราก็สามารถที่แจ้งเคลมผ่านแอปก็ได้ครับ หรือว่าเราสิโทรไปก็ได้ เบอร์โทรในแอปก็มีครับ แต่ว่าแจ้งเคลมไป ในแอปสะดวกดีครับ แป๊บเดียวครับ ประมาณนาที 2 นาทีบ่เกินนี้ครับ เพิ่นก็โทรกลับมานะครับ แล้วก็ให้เราแจ้งเคลม มันก็สิมี เพิ่นก็สิให้โหลดแอปอีกตัวหนึ่งคือ Visual Support นี่แหละครับ เพิ่นก็สิส่งลิงก์มาให้ในข้อความนะครับ ใน SMS เราก็คลิกลิงก์แล้วก็โหลดเลย แต่ว่าผมโหลดไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยเคลมแล้ว มันก็ง่ายแหน่ บัดนี้ขั้นตอนการเคลมมันก็ สิถามนะครับว่าไปชนหยังแหน่อิหยังจั่งซี้ เราก็ตอบไปครับ แล้วก็ เอกสารที่เราต้องเตรียมก็คือบ่มีหยังครับ คือแค่ใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่แล้วก็ เพิ่นก็สิเบิ่งเลขไมล์ เบิ่งความเสียหาย ถ่ายหน้ารถหลังท้ายรถอิหยังจั่งซี้นะครับ ตามที่เพิ่นบอก เราก็เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกไว้นะครับ มีกล้องหน้ารถบ่อิหยังจั่งซี้ ก็ตามเงื่อนไขที่เราเฮ็ดตั้งแต่แรกเด้อครับ เพิ่นก็สิถามนำ บัดนี้ พอแจ้งเคลมแล้วนะครับ สามารถแจ้งเคลมออนไลน์ได้เลยครับ เพิ่นก็สิ เชื่อมต่อกับแอป Visual Support นี่แหละนะครับ ที่เพิ่นให้โหลดนะครับ มันก็สิสามารถแบบประมาณว่าวิดีโอคอลคุยกันได้เลยนะครับ ก็บ่ยากครับ พอเคลมแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิส่ง เอกสารการเคลมให้ในอีเมลเรา หรือว่าใน message อิหยังก็ได้ครับ เพิ่นก็สิส่งไว้ให้ แต่ว่าของผมนี่ รับ ทาง อีเมลนะครับ เพิ่นก็สิส่งมาทางอีเมลครับ บัดนี้เราก็ปริ้น เวลาเราไปเคลมเราก็เอาอีเมลเอกสารที่เพิ่นส่งมานั่นล่ะครับ ไปให้ศูนย์ได้เลยนะครับ ของผมมันเคลมศูนย์ เคลมศูนย์ก็ได้ เคลมอู่ก็ได้นะครับ ก็เอาไปยื่นให้เพิ่นเลยนะครับ ศูนย์เขาก็สินัด ไป ซ่อมอิหยังก็ตาม ลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ว่าการเคลมบ่ยากครับ แล้วก็ นี่ครับของรู้ใจเพิ่น เพราะว่าผมก็เฮ็ดมาประมาณ 2-3 ปีแล้วล่ะครับ ก็บ่มีปัญหาหยัง ค่าเบี้ยก็บ่แพงปานใดครับ นี่ครับ เคลมเวลาเคลมง่ายครับ เวลาเคลมบ่จุกจิก บอกเลยครับ เพราะว่าผมเคยมาแล้ว ก็เลยอยากสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องเราฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ใส่ลิงก์ของรู้ใจไว้ให้ เพื่ออยากเฮ็ดประกันนะครับเฮ็ดไว้ก็ดีครับถ้า เผื่อเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้มันก็ บ่ต้องจ่ายหลายนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ